ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองนะคะ มาดูกันค่ะว่ากบมีอะไรบ้างนะคะ กบไม่มีใบแมงลักหรือใบโหระพาไม่มีอะไรเลยนะ โอเคเราก็จะแกงเท่าที่เรามีนะคะเพื่อนๆ มาดูกันว่ามีอะไร อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารเหนียวกบได้แช่น้ำนะคะ ในนี้ก็จะมีพริกแดง ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมนะคะ อันนี้ก็คือฟักทองนะคะ ที่กบทำเหลือจากขนมสังขยาฟักทองนะคะ หน่อไม้เนี่ยกบซื้อมาจากร้านลาว ถ้าเพื่อนๆได้ชมวิดีโอเนาะ กบก็เอามาทำนะคะ แล้วก็ต้มใส่ใบย่านางเนาะ นี่คือเห็ดนะคะ ใส่ปลาร้า คนอแล้วก็ผงชูรสนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จะโขลกข้าวสารที่แช่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะกบก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตำเลย เดี๋ยวไปตำก่อนนะคะ ค่ะกบก็จะประมาณนี้พอนะคะไปค่ะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ กบใช้หน่อไม้แค่นี้นะคะ กบไม่ใช้หมดนะคะ เปิดเตา ปิดฝารอเดือดนะคะ ชูบ กบก็จะใส่พริกแกงของกบลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ กบก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ เติมน้ำปลาร้าลงไปเลย ช้อนหนึ่ง ผงชูรสนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เราค่อยมาชิมกันอีกทีค่ะ ชู ต้องเผ็ดมากแน่ๆเลยกบใส่พริกไป4 เม็ด เพื่อนๆบอกโหกบพริกแค่4 เม็ดไม่เผ็ดหรอก <laughs> ชิมค่ะชิม ขออนุญาตใช้ช้อนนี้ชิมนะคะ เผ็ดจริงๆกบไม่โกหก ใส่ คนอลงไปนิดหน่อย กบขอเติมน้ำปลาร้าเพิ่มนะคะ ขอเติมน้ำปลาร้าเพิ่มอีก1 ช้อน อันนี้รอฟักทองสุกเนาะ มาชิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวฟักทองสุกแล้วเรามาใส่เห็ดกันนะคะ มาค่ะ เรามาใส่เห็ดกัน ใส่ลงไปเลย กบไม่ได้ทำการตัดเลยนะคะ ใส่เป็นต้นๆเลย นี่ทำแบบนี้กันไปเลยครับ ชอบเป็นต้นๆแบบนี้มากกว่าค่ะ อาจจะแบบค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ แต่กบชอบเป็นต้นๆนะคะ แต่เพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่าอู้มันยาวไป ตัดครึ่งนึงดีกว่า ก็เอาตามที่เราสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆ แล้วรอให้เห็ดสุกนะคะ เห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้กบก็ อยากจะใส่ อะไรที่มันเขียวๆลงไปในหม้อนะคะ กบได้ทำการหั่นต้นหอมนะคะ มาใส่นะคะ ให้มีสีเขียวตัดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ฟักทองของกบนะคะ น่ากินมากเพื่อนๆจ๋าแล้วกบจะซูมให้เพื่อนๆชมนะใกล้ๆ น่ากินมากเพื่อนๆเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเห็ด หน่อไม้ฟักทองนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หอมมาก แต่สามีบอกว่าอาจจะมีกลิ่นในบ้านนิดหน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ กบขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไปแล้วกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายซูมซูมอีกซูมอีกซูมซูมซูม เดือดปุดๆเลยค่ะเพื่อนๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ